ตรงไปก็ บางกะดีแสมดำนะครับมหาชัยเมืองใหม่สมุทรสาคร ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันที่12สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันหยุด อีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์นะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับนี่ แต่ว่างานก่อสร้างนี่เขาไม่ได้หยุดนะ อันนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับงานก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะ คนงานก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ออกมาจากซอยสุขสวัสดิ์26นะ ตอนนี้ก็มาถึงแยกบางปะแก้วนะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระราม2วันนี้มาดูบรรยากาศถนนพระราม2กันอีกนะครับ จากแยกบางปะแก้วนะครับ ถนนสุขสวัสดิ์ เป็นถนนพระรามที่2นะครับฝั่งขาออก ไปทางบางขุนเทียนนะครับบางกะดี แสมดำสมุทรสาครนะ บรรยากาศของวันหยุดนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับวันที่12สิงหา ดูบรรยากาศถนนพระราม2กันนะครับ วันนี้ถนนโล่งนะครับรถไม่เยอะ ตีนทางด่วนนะครับแถวโรงพยาบาลบางประกอบ 9นะ เขตจอมทองนะครับบางมดจอมทอง ไปทางท่าข้ามบางขุนเทียนนะ วันนี้ก็จะพาดูบรรยากาศของถนนพระราม2นะครับหรือว่า เป็นวันหยุด นะครับ ถนนอาจจะ โล่งๆนะครับรถอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะรีวิว พานั่งรถเที่ยวกันนะครับไปถึง ไปทางมหาชัยสมุทรสาครนะ ตอนนี้ก็อยู่แถวบางมดนะครับเขตจอมทอง ออกมาจากถนนสุขสวัสดิ์นะ งานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับถนนสุขสวัสดิ์นะ เขาไม่หยุดนะครับยังเห็นเขาทำงานกันอยู่นะครับ วันนี้เรามาที่ถนนพระราม2นะ ขาออกนะครับ งานก่อสร้างทางยกระดับ แถวบางมดนะครับ ไม่เห็นมีคนงานทำงานนะ ไม่รู้ว่า ตรงนี้เขาจะหยุดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลบางมดนะ ตรงนี้ลาดยางใหม่เลยนะครับ ถนนที่ ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ รถยิ่งสะดุดนิดเดียวนะครับก็ลาดยางใหม่เลยนะ เดี๋ยว สร้างเสร็จนะครับ ปรับผิวจราจรกันใหม่อีกทีหนึ่งนะตีเส้นจราจรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ทำตรงร่องกลางอยู่นะ อีกไม่นานนะครับก็จะคืนเลนขวาให้อีกหนึ่งเลนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวท่าข้ามนะครับนี่จุดนี้นะ น่าจะเป็นทางขึ้นลงนะครับแถวเซ็นทรัล พระราม2นะครับ รถไม่เยอะนะครับวันนี้ นี่ครับ เขามา ตากถนนให้ใหม่นะ ยางมาต่อยนะครับมา ลาดให้ใหม่นะ ตรงไหนชำรุดนี่เข้ามา เทให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้คือถนนในประเทศไทยนะ หรือที่เขาเรียกว่าทางลัดนะครับ ทางลัดนะครับ ทางลัดไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จากเซ็นทรัลพระราม2นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปทาง วงแหวนนะครับ เมื่อวานก็วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันจันทร์ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ หลายคนก็คงจะออกไปเที่ยวกันนะครับตามต่างจังหวัดตาม บ้านตัวเองนะครับภูมิลำเนานะ รถในกรุงเทพก็เลยจะดูโล่งๆหน่อยนะ เวลาตอนนี้ก็ 10 โมงนะครับ กับบรรยากาศถนนพระราม2นะครับ ทางยกระดับ ทางด่วนดาวคะนองพระราม3นะ กับวงแหวนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะครับยังเป็น ทางด่วน เฉลิมมหานครนะครับ จุดนี้ก็อยู่แถวโลตัสนะครับโลตัสบิ๊กซีพระราม2นะครับ ซอยพระราม2 69นะครับการเคหะ ธนบุรีนะ นี่ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโลตัสนะครับ เสาขึ้นมาเต็มเลยนะ ตรงไปก็ บางกะดีแสมดำนะครับมหาชัยเมืองใหม่สมุทรสาคร ออกซ้ายตรงนี้ก็จะไป วงแหวนนะครับบางแคพระประแดง ถนนสแกงามนะครับออกซ้าย ผมก็จะตรงไป ตรงนี้เป็นต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ตัดกับวงแหวน รอบนอกฝั่งตะวันตกนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับคลิปนี้จบไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ